สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านครับ เดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะครับมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะทั้งแบบว่าดาวเจ้าเรือนของตัวเราเองนี่คือดาวพระเสาร์นะพระเสาร์โคจรได้ไปเป็นเกษตราธิบดีเนะในภพกดุมภะ นั่นแปลว่านะครับลัคนาราศีมังกรถ้ามีกิจการการงานส่วนตัวเนี่ยนะครับสามารถนะครับสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเยอะด้วยนะอย่างมากเลยนะตลอดทั้งเดือนตุลาคมแต่ต้องเป็นงานที่ตัวเราเองนะลุยเองทำเองหาเงินเองเก็บเงินเองแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะสร้างความร่ำรวยนะครับให้กับชาวมังกรดังนั้นนะครับกลุ่มดาวเสาร์ในลักษณะแบบนี้นะครับธุรกิจส่วนตัวทั้งหลายนะกิจการการค้าธุรกิจส่วนตัวทั้งหมดนะครับ รวมถึงงานฝีมือนะที่ทำด้วยตัวเราเองเนี่ยนะครับจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะนะฮะแล้วก็จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับเพราะฉะนั้นงานธุรกิจส่วนตัวสบายใจได้นะตลอดทั้งเดือนตุลาคม มาดูในส่วนของ งานที่เป็นบริษัทนะพนักงานออฟฟิศต่างๆเนี่ยนะครับมีเกณฑ์นะในเรื่องของได้รับมอบหมายหน้าที่นะให้วางแผนงานใหม่ๆให้ช่วยกันหาทำงานหาช่องทางการเงินใหม่ๆนะสมมติเป็นฝ่ายวางแผนเนี่ยเราก็จะได้รับ ว่าเดี๋ยวเตรียมหาโปรเจกต์ใหม่หาลูกค้าใหม่ออกสินค้าใหม่ในอารมณ์ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นในส่วนของสายอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะมีงานตัวใหม่ๆเข้ามานะครับมาให้ทำมาให้ได้เริ่มทำนะครับในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะครับดังนั้นนะครับงานก็จะเหมือนเยอะหน่อยนะตัวเองต้องเข้าไปร่วมทำร่วมคิดนะมากหน่อยนะครับแต่ว่ามันทำได้มันทำดีนะครับมันทำแล้วประสบผลสำเร็จดีดังนั้น การงานเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้านะแล้วการงานที่มันมีความเจริญก้าวหน้าในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นผลติดตัวนะอย่างเช่นว่าเรามีลูกน้องทำไม่ได้เราแก้ไขปัญหาทำปัญหาต่างๆให้มันทุเลาเบาบางลงนะจนมันสำเร็จใช่ไหมพอมันสำเร็จปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่า ลูกน้องก็ชื่นชมเรา มีงานที่ทางด้านของหัวหน้างานนะครับมอบหมายมาให้ทำนะครับเขาคิดมาเอามาส่งต่อให้เราทำเราก็ร่วมคิดต่อนะร่วมคิดต่อแล้วก็แบบเหมือนแบบว่าวางแผนร่วมกันนะแล้วก็งานมันก็สำเร็จ พอมันสำเร็จปุ๊บหัวหน้านะชื่นชมเป็นที่พอใจกับทางหัวหน้างานของเรานะครับเพราะอย่างไรเสียเนี่ยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสรุปตรงนี้ก่อนว่างานเนี่ย ของมังกรหนักเหนื่อยดีโดดเด่นสำเร็จประเสริฐแล้วนะงานนะทีนี้มาดูในส่วนของหัวหน้างานเนี่ยนะครับก็ถือว่า เขามีความวุ่นวาย หลายๆอย่างมากเลยนะเดือนนี้อาจจะแอบเครียดนะแอบเครียดหลายๆอย่างนิดนึงนะครับ แต่ว่างานที่ทำงานที่คิดเนี่ยนะครับ ของเขาก็นำเหมือนแบบพอคิดเสร็จก็ส่งมาให้เราทำคิดเสร็จก็ส่งมาให้เราทำใช่ไหม ผลงานที่เขาคิดนะครับผลงานที่หัวหน้าเราคิดนะครับผลงานที่หัวหน้าเราทำมาแล้วเนี่ยไม่ได้แบบว่าเหมือนแบบทำครึ่งๆกลางๆมาให้อ่ะหรือว่าเป็นเริ่มมาให้อะไรไม่ใช่อย่างนั้นเขาคิดสำเร็จแล้วเขาคิดถึงปลายทางแล้วนะเหมือนประกอบมาแล้วส่วนหนึ่งอ่ะ มาให้เราลงมือทำอีกนิดนึงนะหรือมาร่วมคิดอีกนิดนึงนะครับมันก็เป็นความสมบูรณ์ซึ่งกันและกันใช่ไหมระหว่างตัวเรากับทางหัวหน้างานเพราะว่า หัวหน้างานก็ต้องยอมรับว่างานเขาหนักงานเขาทวีคูณอ่ะเพิ่มมากขึ้นนะครับมีความวุ่นวายหลายๆอย่างนะทั้งปัญหาส่วนตัวก็มีนะครับปัญหาที่ทำงานก็มีนะแต่ก็จัดการบริหารได้นะครับแล้วก็เป็นตัวแบบเราตัวเรานะเป็นตัวแบบแบ่งเบาภาระได้เป็นอย่างดีนะเพราะฉะนั้นมันจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการงานที่มันเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันนำพาความเจริญก้าวหน้านะครับมาให้กับทั้งเราทั้งหัวหน้างานนะจะไป present ผลงานจะไปประชุมงานต่างๆนะครับ รับรองได้เลยว่าเราทำแล้วนะสำเร็จได้รับงานจากนายมานำงานของนายไปเสนอในที่ประชุมก็สำเร็จนะเพราะนั้นเขาเรียกว่าทำอะไรสำเร็จให้กับหัวหน้างานนะเป็นหน้าเป็นตาให้กับหัวหน้าดีนะครับทั้งเราทั้งหัวหน้าก็เลยเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันนะครับนี่บางคนนะมีลูกน้องด้วยมีหัวหน้าแล้วก็ต้องมีลูกน้องนะลูกน้องบริวารเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า มาร่วมนะช่วยเหลือการงานนะครับได้เต็มที่ได้เต็มกำลังเลยนะเดือนนี้นะครับดังนั้น เดือนตุลาคมนะครับทีมนะทีมของชาวมังกรนะครับถือว่าสมบูรณ์แบบนะแต่บางครั้งนะครับแอบ เขาเรียกว่าเอางานลูกน้องมาทำงานมันล้นไงงานมันล้นนะแต่เราก็ทำได้นะทำได้นะครับถือว่าดีนะครับดูดวงชะตาแบบนี้ มาดูในส่วนอื่นต่อนะครับพอทำงานไปแล้วนะมีเคราะห์บ้างไหมล่ะนะเดือนนี้นะครับมีเคราะห์มีความสะดุดมีเหตุขัดข้องในบางส่วนไหมนะก็ต้องบอกว่า มีบ้างนะมีบ้างนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับไม่ได้เยอะแยะไม่ได้มากมายอะไรนะเพราะว่าชาวมังกรเองนะเวลา ในส่วนของเดือนตุลาคมเวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะ ต้องระมัดระวังเคราะห์นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าว่า ดูแลเหมือนจะไปไหนแล้วก็ดูรถให้ดีดูเตรียมสภาพความพร้อมให้ดีนะ มันก็จะ ปลอดภัยนะครับเท่านั้นเองนะครับเพราะมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางการบินกันนะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดนะไปไหว้พระใหม่ๆที่ไม่เคยไปนะครับไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลืออย่างนี้นะครับ ทีนี้ไปขอพรแล้วช่วยเหลือเรื่องอะไรได้บ้างล่ะนะช่วยเหลือได้หลายเรื่องนะครับหลายประการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ตั้งหวังนะเอาไว้เนี่ยอย่างบางคนโสดนะครับไปขอเรื่องคู่นะก็เหมือนแบบว่าได้บุญนะครับทำบุญแล้วเดี๋ยวมีบุญสัมพันธ์นะครับนำพาชีวิตคู่นะนำพาคู่ดีๆกลับมาให้นะครับ ไปขอเรื่องสุขภาพนะขอเรื่องมีบุตรอะไรเงี้ยนะครับก็ขอแล้วว่าจะได้ประสบความสำเร็จสมหวังสมใจนะให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับค่อนข้างที่จะเข้าข้างนะชาวมังกรถึงแม้จะแอบเหนื่อยนะแต่ก็ ตัดประเด็นนั้นทิ้งไปก่อนแล้วกันนะครับเรื่องเหนื่อยๆนะฮะที่มาดูในเรื่องของ สุขภาพนะสุขภาพร่างกายกันบ้างนะครับดาวนะครับทำมุมองศาทำมุมในเรื่องของว่า โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะนี้เดินทางไปที่ไหนมาไหนก็ตามแต่นะครับถ้าใครมีโรคประจำตัวนะภูมิแพ้อะไรแบบนี้นะครับโรคน้ำเหลืองนะเราก็ต้อง เหมือนดูแลตัวเองให้ดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าสภาพนะสาชะนะพระราหูยังคงโคจรนะครับเข้ามาอยู่นะ ก็ยังคงนำพาในเรื่องเช่นขับรถยางแตกนะ เจ็บป่วยจากภูมิอากาศภูมิอากาศแปรเปลี่ยนนะฝนตกเยอะอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องระมัดระวังแค่ส่วนนั้นนะครับแต่ไม่ได้ถือว่าเป็นเคราะห์หนักนะครับเพราะว่าดาวเรายังเดินตำแหน่งใหญ่เดินตำแหน่งดียังมีความก้าวหน้าอยู่ครับแต่ว่า มีการใช้เงินเยอะพูดเรื่องเงินแล้วก็ เรื่องเงินต่อเลยนะว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้เงินในเรื่องของช่วยเหลือคนอื่นนะเรื่องเงินในการแบบซ่อม นะบางทีเดินทางไปมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะครับ เงินยังออกไปในส่วนหนึ่งนะแต่ก็ หาได้นะครับจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเข้ามานะครับเขาเรียกว่า หาได้มากกว่าออกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะค่อยๆเก็บเงินได้นะแต่เก็บเงินได้เนี่ยหมายถึงว่าหามาเท่าไหร่นะเก็บเงินได้มากกว่าออกเนี่ยนะ เดี๋ยวแอบปีหน้านะครับมีคลิปทำออกมาแล้วนะคลิปปี68นะครับลองไปฟังดูนะจะได้เป็นกำลังใจให้กับชาว ราศีมังกร ในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะครับเดือนนี้นะมองว่า เป็นเดือนที่ดีนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วนะครับมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวมีเกณฑ์เดินทางไปทำบุญด้วยกันนะครับความรักความสัมพันธ์หวานชื่นนะกลับเข้ามาให้กับตัวราศีมังกรนะครับแถม คนโสดนะครับมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ครองคนรักโดยบังเอิญได้ด้วยนะแต่ก็จะเป็นในส่วนของครึ่งปีไม่ใช่ครึ่งเดือนนะครับของเดือนตุลาคมไปก่อนนะครับแล้วดาวดีๆนะครับในเรื่องของความรักก็ยังจะคงโคจรให้คุณนะให้กับชาวมังกรอยู่เรื่อยๆนะครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์บันดาลดลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสุขความร่มเย็นปลอดภัยใครคิดร้ายขอให้แพ้ภัยตัวเองไปทุกคนทุกท่านเทอญ